Sheep S H E E P Sheep แกะ ผู้ตามผู้นำ หนูแมรี่มีลูกแกะเล็กๆตัวหนึ่ง ขนของมันสีขาวดุจหิมะ ไม่ว่าหนูแมรี่จะไปทางไหน ลูกแกะน้อยจะตามแม่หนูไปทุกหนทุกแห่ง นี่คือเพลงกล่อมเด็ก ของฝรั่งบทหนึ่งเนื้อเพลงกล่าวถึงลักษณะนิสัยของแกะที่ชอบตามและแกะมีขนสีขาว ความจริงก็เป็นเช่นนั้น แกะส่วนมากมีขนสีขาวเหมือนหิมะ ซึ่งก็หมายถึงตอนที่เนื้อตัวมันยังขาวสะอาดเพราะลูกแกะเหมือนเด็กที่เนื้อตัวมักจะสกปรก อย่างไรก็ตามก็ยังมีแกะที่มีขนสีดำและสีน้ำตาล แกะชอบเดินตามคน หรือเดินตามกันเองเป็นทิวแถว ทำให้คนเลี้ยงแกะสามารถต้อนฝูงแกะไปยังทิศทางที่ต้องการได้ เพราะถ้าคนเลี้ยงแกะต้อนแกะตัว หรือสองตัวแรกไปถูกทิศทางแล้ว แกะทั้งฝูงก็จะตามไปเอง บางทีคนเลี้ยงแกะจะเลี้ยงสุนัขไว้ต้อนแกะไม่ให้หลงทางด้วย นอกจากจะกล่าวถึงเรื่องราวของแกะไว้ในเพลงกล่อมเด็กแล้วยังมีเรื่องราวที่กล่าวถึงแกะอีกมากมาย เช่น น้ำนมแกะใช้ทำเนยแข็งได้ดี ขนแกะขาวหนาและนุ่ม นำมาทำเสื้อผ้าและผ้าห่มกันหนาวได้
การเอาขนแกะมาทำเสื้อกันหนาว เขาจะตัดขนแกะออกจากตัวเหมือนช่างตัดผมคน เขาจะตัดขนแกะเพียงปีละครั้งในช่วงฤดูที่มีอากาศอบอุ่นพอสำหรับแกะที่ถูกตัดขน เมื่อแกะถูกตัดขนแล้วแกะจะดูแปลกและผอม แต่มันก็สบายดีแกะต้องอาบน้ำเช่นเดียวกับคน เขาจะต้อนแกะไปรวมกันในอ่างที่มีน้ำผสมน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนอกจากนี้ยังมีสัตวแพทย์คอยฉีดยาให้แกะด้วย
ขนแกะมีไขมันเรียกว่าลาโนลีน ใช้ผสมในครีมทำให้ผิวนุ่ม แกะเป็นสัตว์อ่อนโยนไม่ดุร้ายและอดทน มันสามารถอยู่ได้ในภูมิประเทศต่างๆ เช่น ภูเขาสูงที่มีอากาศหนาว และภูมิประเทศที่เป็นหิมะหรือทะเลทราย ไม่ว่าแกะจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แกะจะมีนิสัยเหมือนกันหมด ยกเว้นแกะชนิดหนึ่งที่ไม่เหมือนแกะทั่วไป เพราะมันมีหางยาวและหนักมาก จนคนเลี้ยงแกะต้องหาเกวียนเล็กๆ บรรทุกหางเพื่อมิให้มันลากไปตามพื้นดิน แกะเหล่านี้ต้องไม่เป็นชนิดเดียวกับแกะที่หนูน้อยโบพีปเป็นเจ้าของแน่ๆ จำได้ไหม หนูน้อยโบพีปทำและแกะของเธอหายและบอกไม่ได้ว่าจะหาพบที่ไหน ปล่อยมันตามลำพังเถอะ แล้วมันจะกระดิกหางกลับมาบ้านเอง